สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนานะคะ แนวทางของลาวพัฒนา รอบของวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะ ก็มีเข้าสี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เลขเด่นรัฐบาล ลาวจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ลาวนะคะ เด่นงวดนี้นะคะเพื่อนๆ เด่นงวดนี้ มันขอให้เป็น แปดเนาะ แปดกับสาม ก็จะมีเป็น แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดห้า โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สำหรับคนไหนนะคะ ที่เข้ามามันก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ